ทีนี้เราจะมาดูวิธีการ Surf Ad กันนะครับ TNC นะครับ เราจะต้องทำการ Surf หก ป้ายนะครับ หก ad ต่อวันนะครับ เราถึงจะได้รับเงินจากหุ้นที่เราลงทุนไปนะครับ จะมีบอกไว้ตรงนี้ครับ จะต้อง Surf หก ad ต่อวันนะครับ อีกที่หนึ่งที่เราจะมาดูได้นะครับว่า เราจะต้อง Surf เมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้ครับ มันจะมีเวลาบอกนะครับ วันที่แล้วก็เวลา เราจะต้องมา Surf ที่เวลานี้นะครับ หรือจะดูตรงนี้ครับ มันจะมีเวลา ที่เหลืออยู่นะครับ อีกกี่ชั่วโมงเราจะต้องมา Surf นะครับ อันนี้จะบอกว่า ห้าชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับ เราจะต้องมา Surf ก่อนที่เวลานี้จะหมดนะครับ ถ้าเราไม่มา Surf ตามนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ เราก็จะไม่ได้เงินนะครับ ไม่ได้เงินจาก แชร์ที่เราลงทุนนะครับ เงินที่เราได้รับมันจะหยุดนะครับ จนกว่าเราจะมาคลิก Surf ให้ครบหกป้าย ในวันนั้นนะครับ เงินถึงจะเริ่มเข้าบัญชีของเราต่อไปนะครับ เพราะงั้นถ้าอยากจะได้รับเงินต่อเนื่องตลอดครับ ก็ก็ต้องมา Surf ให้ครบทุกวันนะครับ วันละหกป้าย เราไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นต้องให้มันหมดถึงเวลานี้ครับ เราสามารถ Surf ได้ตลอดครับ พอ Surf ปุ๊บมันก็จะ เพิ่มเวลาให้เราเป็น อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เราค่อยมา Surf อีกที ตามนี้ครับ วิธีการ Surf ก็ง่ายๆครับ ไปที่เมนู ตรงนี้ครับ View Ad แล้วก็ที่ Surf Ad นะครับ คลิกไปเลย มันจะมีป้ายขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกไป คลิกแล้วก็รอครับ รอให้ตรง แถบตรงนี้มันขึ้นเต็มนะครับ ก็ประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ ปิดเลยครับ ก็ทำแบบนี้ไปจนครบหกป้ายนะครับ
If you want to start creating pro beats quickly and easily without shelling out thousands or undergoing a huge learning curve, then you've got to check this out. We've cracked the color.
ตอนนี้ผมก็ Surf มาจนถึงป้ายสุดท้ายแล้วนะครับ โอเค ปิดครับ สังเกตครับ เมื่อคลิกครบมันจะขึ้น Visit ทั้ง หก ป้ายนะครับ แล้วก็ กลับไปดูตรงนี้ครับ Overview นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาดู ตรงนี้ครับ มันจะบวกเพิ่มอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็ค่อยมาคลิกอีกทีนะครับ หรืออาจจะมาก่อนเวลาก็ได้นะครับ เมื่อเราว่างนะครับ สำหรับการคลิก Surf Ad นะครับ กับเว็บ tnc ครับ ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ